สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้นะครับ หลังจากที่ราคาได้มีการปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อวานนี้โดยสามารถที่จะทำจุดต่ำสุดนะบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ นะครับ ก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นไปในลักษณะของการ rebound ขึ้นเนี่ยนะครับ ช่วงวันวานนี้นะฮะก็ ทำให้มีมุมมองว่าระหว่างวันนะครับ ราคาน่าจะเป็นในลักษณะของ การ rebound ซะมากกว่านะครับ นะถึงแม้ว่า จะมีสัญญาณที่เป็น bullish นะครับ สัญญาณที่เป็น bullish นะฮะก็ น่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้น ไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าราคายังวิ่งอยู่ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพัน เอ่อ ราคาวิ่งอยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ วันนะครับ นะเราก็ยังมองว่าการเคลื่อนไหวของราคาน่าจะวิ่งอยู่ระหว่างกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ ดังนั้น ระหว่างวันนักลงทุนอาจจะต้องพิจารณาเข้าซื้อขายตามกรอบนะครับ เมื่อราคา ลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ให้พิจารณาเข้าซื้อนะครับ ส่วนเมื่อราคามีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ แถวๆบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นักลงทุนอาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อนนะครับ แล้วรอการสร้างฐานรอบใหม่ ครับ หากมีการสร้างฐานรอบใหม่ที่แข็งแรงแล้วนะฮะ แล้วสามารถที่จะดีดกลับขึ้นไป ยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้นะฮะ น้ำหนักก็จะเป็น ไปในทางที่ที่เป็นบวกเพิ่มมากขึ้นนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันกันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวัน นะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วก็แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยหก เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแนวรับแรก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ครับ วันนี้ หากราคามีการเคลื่อนตัวลงมาที่บริเวณแนวรับให้พิจารณาเข้าซื้อนะครับ ส่วน ราคามีการดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านต้องปิดสถานะทำอะไรออกไปก่อนครับ แล้วก็รอการอ่อนตัวครั้งใหม่เข้าซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ